มุกเกน นี่แน่ มุกเกน นี่ อ่ะแตกซะไอ้หนุ่มแตกซะไอ้หนุ่ม
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายยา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 
Live stream ที่ TikTok ช่อง Toys to Play ทุกวันสามทุ่มนะครับผม
เดี๋ยวเราจะมาสุ่มไปพร้อมกัน ตอนนี้มันมีใช้ฟรีอยู่ใช่ไหมใช้ฟรีอยู่ มันใช้ฟรีมีอะไรวะ อ๋อ แล้วก็ไอตัว ไอลูกกลมๆเรามียี่สิบห้าลูก โอเค ใช้ฟรีไปอีกยี่สิบห้าครั้ง อุ้ยเราลืมพูดเปิดคลิปได้ไงเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เรามีคูปองอยู่ทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยสิบหก คูปอง ดูซิว่าตอนเราสุ่มได้ทั้งหมดเนี่ย จะ หมดไปกี่บาท <laughs> เราใช้ฟรีไปก่อนนะตอนนี้ <laughs> ครบๆเลยนี่จัดไป อันนี้ก็แน่นอนนะผม ถ้าออกออกตั้งแต่ฟรีนี่คือแบบดวงดีมากเลยนะ แล้วก็กดไปรัวๆก่อนครับ ของฟรีตั้งยี่สิบกว่าครั้ง อย่างน้อยครับ ตรงนี้มันยังดีนะ เห็นป่ะตรงด้านขวาเนี่ย การันตีอาณาเขตในห้าสิบสี่ครั้งอย่างน้อยมันยังมีการันตีให้เรา อ่า มันยังดีนะ ส่วนที่ได้มาฟรีพวกนี้เราก็ช่วยลดเรทการันตีออกไป เราจะได้เสียตังค์น้อยๆ แล้วก็ไอ้พวกสติกเกอร์อีโมจิที่เราได้พวกนี้สามารถไปแลกตรงนี้ได้อีกนะ เดี๋ยวเราทำให้ดู รวมหมดเรากดฟรีทั้งหมดยี่สิบหกครั้งนะผม ไม่ออกเลย <laughs> มาผมต่อไปเราจะไป ครั้งละสิบครับผม อันนี้ส่วนลดครั้งแรก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะฮะ ครั้งที่หนึ่ง ไม่ต้องแสดงอีกนะครับผมจะได้กดรัวๆ การันตีเหลือ สามสิบสี่ ออกเถอะ ออกเลย ออกเลย ไม่มาว่ะ ต่อไปนะผม อ่า ส่วนลดหมดแล้วเหลือ สองร้อยเก้าสิบ อือฮึยัง การันตี สิบสี่ ครั้ง <laughs> เอ้ย อันนี้สี่ครั้งแล้วกดทีละครั้งไหมอืม เพราะมันก็เท่ากันอะ แล้วกดทีละครั้งเผื่อออก กดฟรีได้แค่โปรไฟล์ อ่ะ การันตีครั้งหนึ่งอ่ะ ตานี้ต้องได้แล้วล่ะ อ่ะครับผม ได้ตากลางอาณาเขตแล้วหนึ่งอัน ถือว่ารอบแรกเรายังไม่ค่อยมีบุญเท่าไหร่ <laughs> โอเค สุ่มรอบแรกครับผม ได้รูปโปรไฟล์ใช่ไหม อืม ต่อไปครับผม รอบที่สอง ลุย ขอเถอะ ขอเถอะนะ ขอเถอะนะ นะโม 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 ไป เก้าร้อยปองได้โปรไฟล์ <laughs> อ่า ได้ส่วนลดสามสาม โอเค ไปกันต่อ เออ อุ้ยได้แล้วอู้ได้สองแล้วนะผมตากลางอาณาเขตเฮ้ยรอบสองเฟี้ยวว่ะออกไปแค่สามสิบครั้งเอง อย่าลืมนะฟรีได้ได้ได้ อ่ะเราได้สองตาละ รอบนี้ได้อะไรเนี่ยสติ๊กเกอร์นะครับผม โอเคไหนนี้มารอบที่สามแล้วแลกเล่นฟรีตอนนี้ แลกสามสิบชิ้นเพื่อเล่นฟรีสิบครั้งนะครับผมไป อ่ะแลกไปก่อน แล้วก็แลกไปด้วยครับผมยังดีนะที่มันให้เราเอาพวกของเกลือเนี่ยมาแลกได้ จะลดความเสี่ยงของเราไป อือหือเอาไปสามสิบชิ้นเนี่ย อืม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  โอ้โห แล้วการันตียี่สิบครั้งครับผมรอบที่สาม อ่าตอนนี้สิบแปดอยู่อ่าโอเคเดี๋ยวไปเล่นก่อนอีกรอบหนึ่ง เหรียญมาเหรียญมายังว่ะ การันตีสิบครั้งรอบเนี้ย รอบสามยังถือว่าเกลือนะผมเพราะเราใช้หมดใช้ดวงหมดหกสิบครั้งเลย เหรียญที่สามได้ skin เลยไหม ได้เอฟเฟกต์ครับผม โอเค ลองมาทายกันสิครับคนดูว่าระหว่าง skin กับเอ่อป้ายกับปุ่มกดเนี่ยอันไหนจะออกก่อนกันเออเราพิมพ์กันมาหน่อย ตอนนี้เราก็แลกฟรีกันต่อนะครับผม ได้ป้ายก่อนนะ skin ออกก่อนโอเคมีความคิดเห็นแตกต่างกันนะครับผมลองดู โอเคนี้สิบห้าชิ้นอยู่อ่ะโอเคเราไปกันต่อ รอบที่สี่ดูที่เราจะได้อะไรก่อน อ่าแล้วก็แลกไปเรื่อยๆครับผม เผื่อเราดวงเราจะได้ของฟรีบ้างไง ตอนนี้คูปองเหลือสองพันสองนะครับผมสองพันกับสองนะครับไม่ เหมาเหมาตู้ใช่ โอเคเราใช้ไปสิบห้าครั้งนะแล้วที่เหลือค่อยกดทีละครั้งดีกว่าเผื่อเราอาจจะไม่เหมาเราอาจจะเหลือแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ออกออก นี่ นี่ ห้าครั้งครับผม แต่พยายามประหยัดที่สุดนะฮะ <laughs> รอบนี้เหมาตู้อีกแล้ว <laughs> อะไรออกก่อนอะไรออกก่อน ป้ายออกก่อนนะครับผม แต่ก็อย่างว่าแหละเรามี skin เราก็ต้องมีป้ายนะครับทุกคน คูปองเหลือพันเจ็ดนะครับผม เลือกเล่นฟรีนี่เท่าไหร่เนี่ยเราได้ฟรีสองครั้ง ขอให้ออกภายในไม่กี่อันแล้วกัน ยาแห่งการเกลือ ออก ออก ขอแบบดวงดีสักครั้ง อือหือ เดี๋ยวเราลองออกเข้าใหม่ดิ ออกเข้าใหม่ ออกมาหน้านี้แล้วเข้าไปใหม่ ไม่รู้ได้ผลหรือเปล่า มา การันตีห้าสิบครั้งสุดท้าย มันต้องได้ก่อนแล้ววะ ไหนได้กี่ครั้งแล้วเนี่ย เอาเอาดิ เอาที่ฟรีก่อนมาเผื่อเราไม่ต้องเหมา เราแลกไปก่อน เผื่อเราไม่ต้องเหมาไง แปดครั้ง แปดครั้ง กับแบบใช้ประหยัดที่สุดเลย เอ้ย หกครั้ง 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 ออกไหมออก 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 ที่บอกกูเหมา กูเหมาใช่ไหมเนี่ย เหมาใช่ไหมเนี่ย เหลือการันตีหกครั้งครับผม ตามนั้นครับผม เหมาตู้ครับผม แลกฟรีได้หกครั้งพอดี รอบสุดท้าย <laughs> เจ้าแห่งการเกลือ โอเค มาแล้วครับผม skin โกโจซาโตรุ เหมาตู้ มีรอบสองรอบเดียวที่เราไม่เกลือ เราไม่ต้องเหมา เดี๋ยวเรามาคำนวณกันหน่อยนะครับ ตอนแรกมี ถ้าจะไม่ผิด ห้าหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม ลบ ห้าห้าสอง ทั้งหมดเราหมดไป สี่พันห้าร้อยหกสิบ คูปองครับทุกคน โอ้เย่ ถือว่าถูกกว่าช่องที่พี่ไปดูมาเมื่อเช้านะ เออ อย่างของพี่ เจ แอล พี เขาจบไปประมาณ สี่พันแปดร้อย สี่พันเก้าร้อย ถ้าจะไม่ผิด ถ้าเดินล้วงกระเป๋านะฮะแต่ที่ชอบเลยคือท่านี่ฮะ
ま、好きな地獄を選んでよ。
ท่าเต้นของเขา โอ้ดูดิโคตรปั่น จู้ จู้ นี่ปุ่มกดนี่โอ้ยกดแล้วมีนี่พลังสายเวทเหมือนฮะตีธรรมดา
ほい。
สายเวทสีแดงครับ
準備バッチリってわけだ。これで負けたら言い訳できないよ。
นี่ อ่า
ของเราถูกโจมตี
โอเค แล้วลองไปดู skill หนึ่งกันครับ วิ่งสายเวทสีแดง
術式赤。
skill สองปุ้ง skill สองค่อนข้าง
お目が高い。
มีแบบการกินเนื้อที่ skill เยอะนะครับ
無限。
แล้วก็ passive ชิง
無限。
ชิง
お目が高い。
นี่ปรับ cooldown เลย
พุ่มไม้ด้วย
เปี้ยว แดงครับผม แล้วก็ตอนนี้ tulen ปรับอยู่ครับผม skill หนึ่งไกลมาก
赤
<laughs> แล้วที่เหลือครับ ที่พี่อยากเห็นที่สุดคือ ultimate ของเขา มุกเกน ใช่ไหม ทู ปุ้ง โอ้โห อีกฝ่ายมีแบบ ตกใจอ่ะ อืมเปลี่ยนเดี๋ยวเราดูป้ายชื่อกันหน่อยดีกว่าดูป้ายชื่อป้ายชื่อกัน ปิงปิง ปิง เอ้ยโอ้โหแตกดิ ปุ้ง ถือว่าเป็น skin อนิเมะที่ทำออกมาได้โอเคคุ้มค่านะผมถ้าเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ทำออกมาเพราะว่าเขาน่าจะปรับปรุงจากคำวิจารณ์ต่างๆนานานะฮะกลายเป็นโกโจตัวนี้ หลักๆชอบ ultimate เรามาแล้วท่าสองแหละมันดูเนี่ยวับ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  แล้วก็ ท่าเต้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าครับทุกคน ซิล เราก็แน่นอนครับผม โกโจซาโตรุ วิ่ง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 เข้า buff กันวิ่งเข้า buff ว้าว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  warp warp ถ้า warp ก็เท่แล้ว นะซื้อขนมไปฝากยูจินะฮะเดี๋ยวเราจะไปหายูจิเลยล่าง
โอเคป่าจบบนครับป่าจบบน
เอ้ากูทำอะไรกูเนี่ย ทำไม auto skill แล้วมันไปทางนั้นวะ ด้านล่างด้านล่างน่ากินด้านล่างน่ากิน ด้านล่างน่ากินมาแล้วจ้าโอ้โหมันฟิก นี่แน่สวยมากนะฮะลูกศิษย์อาจารย์ จัดการไปแล้วหนึ่งตัว เราได้ first ได้ไงเราตีธรรมดาจังหวะพอดี หรือว่าลูกศิษย์ตั้งใจจะเลี้ยงเราขอบคุณครับ หรือว่า แลกกับขนมที่เอามาฝากแล้วเมื่อกี้
เติมแฟดไปล่างเฮ้ยซิลก็ไปล่างเมื่อกี้เห็นเปิดมาแล้ว
มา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 มังกรหน่อยมังกรมังกรมันมันไปล่างแล้วเราเอามังกรแล้ว
ล่างล่างสี่ล่างสี่
โอเค
無限
อันติเปิดเลย มุกเกน
ยกบนยกบนยิงยกบน โอ้โหก็สวยเมื่อกี้ยกยกหมดเลย
นี่สวยมุมแคบด้วย
โอ้ยจะแพ้นะ
นี่แน่รอจังหวะครับผมเข้าไปลัดช็อตตึงๆ <laughs> จังหวะที่เห็นเงียบเมื่อกี้ไม่ใช่เล็งอยู่ เล็งอยู่
โอ้โหเมื่อกี้ฟิก
รอ cooldown ด้วยประเด็น
เมื่อกี้ฟิกกันติได้ได้ได้หมดเลย
นี่นี่นี่
โอ้ปลาปลาขึ้นปลาปลาขึ้น
อุ้ยมันได้
เอาคืนพี่เอาคืนเอาคืนเอาคืน
มุกเกน
挙式。紫。挙式。
อือหือ
อะไรอะไรที่อะไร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 
มูโรซิกิ ต่อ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 ได้อันตีมาอันตีมาห้าวิ
แทงอีกแทงอีกแล้ว
วิ่ง ออนสลอนแล้วครับผม
บาย บายยูจิเอือยูจิ สละสิทธิ์
โอ้โหยูจิ ไม่เป็นไรนายมีสุขนะอยู่ในตัวอย่างไรก็ฟื้น
術式反転。
ไปเดี๋ยวความ
赤。
อาจารย์
เลือดดีกว่า
อาจารย์คนนี้ต้องขอโทษด้วย แต่ก็ขอบคุณที่ยูจินายเลี้ยงอาจารย์ให้อาจารย์เกิด
ไป ไปบนนี้ที่แหวนมาเลยนึงว่ะ
勝つさ。
ไปครับได้เลยได้เลย
ผมแทงผมแทงผมแทงเข้าเลยเข้าเลย
อือหือ
โดนโดนกลาง
โดนบัง
ตายเลย
เฮ้ยโอ้โห เราไม่คุ้มมันน่ะเราไม่คุ้ม
ไม่เลย
จะพูดเดี๋ยวแฟดตายไปล่างแล้วได้อะไร
術式反転。
โทษครับ
บนสามบนสาม
อ่า
พี่พีพี่พี่พี่ได้ได้บอกรอผมแทงแทงก่อน
อุ้ยโอเคยูจิโหดมาก จัดการคำสาปปลาไหลไปได้
術式反転。赤。
ทำไมกูไม่เอาเทลมาเล่นวะมันจะได้ครบสามตัว
สับอะไร
เออว่ะ <laughs>
กูคิดได้แล้วเนี่ย
無限。
เทลเทลกลางสอง
สี่จุดอุ้ย
นี่ถ้าได้เทลอีกตัวนี้ครบเลยนะ
อะไร
อืม
โอเคบนสามผมมาแล้ว ผมพร้อมแทงตอนนี้
โอเค
เข้าได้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 
มูเกน
พี่ไปเรื่อยๆตีป้อมพี่ไปตีป้อมเลย
มูเกน
イエーイ
ขอเชื่อจิตนะพี่
เอ้ยเงามึงอยู่ไหนเงามึงอยู่ไหนนะปัดเหนียวเลย
นี่นี่นี่
อุ้ยเชื่อมจิตเชื่อมจิต
แทงแทงแทง
มูเกน
ตายไม่รอด
เลเจนเดอรี่นะครับผมห้านาที
ที่กลางที่กลาง
โอ้โห โหดจัดครับอาจารย์
術式反
อาชีพเซ็นเซ็นให้ให้
ไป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 ได้ได้ได้
赤。無限。
โอ้ยเลยกูเก่ง
มูเกน
โอ้ยโอ้ย
แวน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 
無限。
หมูเกน เฮ้ย เฮ้ยไอ้แปะ ไม่ดีนะเพื่อนเมื่อกี้ไม่สวยเลยนะ
無限。
หมูเกน หลบหลบหลบได้ไหม
เหี้ยว่าวไปสองรอบแล้วนะไอ้สัตว์เอ้ย
ร้านกูมีตัวหนึ่งเรียกกูแขน ไม่งั้นป่านนี้กูสองหลักแล้วนะเพื่อนโอ้โห
โอ้ ไอ้เหี้ยห้าหนึ่งตายหนึ่งเคยห้าไอ้สัตว์กูเนี่ย
มึงมึงเป็นแค่ตัวประกอบเพื่อนนี่มันเรื่องมหาเวทผนึกมาร อาร์ วี นะเว้ย
เออกูกูกูไม่มีกูก็ได้กระบอกก็ได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
กระบอกก็ได้ ตีกันไปเลย
นี่ อ่ะ
เมื่อกี้ไม่เห็นนะ
แตกซะไอ้หนุ่มแตกซะไอ้หนุ่ม
มันไม่เอา ลำเนี่ยมันยังไม่ได้เข้านี่ใช่ไหม
เฮ้ยตรงกลางตรงกลางเอาได้ตรงกลางเอาได้
สิบวิสองวิ
หมูเกนเหรอ ตีธรรมดาก็แตกอะตอนนี้คือทำอะไรก็แตกไปหมดอะ ทำอะไรก็ดีไปหมดอะครับ ได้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 ครับบวกครับนี่แรงจริงวะเนี่ย หมูเกน ใครก็ได้มาเลย
ไปอะไรหมี ขอเชื่อมจิตเลยนะพี่
มาเชื่อมจิตเชื่อมจิต
อ้าว
ผิดตัว
เชื่อมจิตกับตัวเกินไปแล้ว
แต่ติวซิลก็เริ่มแรงนะแต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่อะเราสิบสองศูนย์ห้าแล้วทุกคน
มึงเล็งไม่โดน
เจ็ดนาทีสิบสองตัว อย่างเกิด ดันป้อมกันหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ชนะ
เดี๋ยวกูไปเคลียร์คลิปล่างให้
แพทนี้แม่ง ไอ้เหี้ยคนไทยไฟเดียว
คนไทยไฟเดียว นี่ไงแบนไปแบบ
มามาช่วยละมาช่วยละ
ผมค้ำอยู่สองตัว
โอเค ยูจิรอด โอ้โห ล็อกผิด ได้อยู่ เอาหมดอือหือสิบสี่ศูนย์
ค้ำสองเลยเมื่อกี้ อย่างสวย
เกมเมอร์สามทางนะอย่าลืม
เกมเมื่อสามทาง
บนบนบนคนหนึ่งบนคนหนึ่ง
เออกูไปเอง
ขอบใจมากเพื่อนเนี่ย กูอยากให้มีคนอย่างมึงเยอะๆไอ้แป๊ะ
ไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรแล้วทุกวันนี้
<laughs>
กูไม่ไปกูก็ทำกูก็ไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรแล้ว
เนี่ยพี่คนนี้เขาพาคนไปเฉย
โอ้ เอ๊ะเดือนหน้าเดือนหน้า tulen โดน nerf แน่เลย แต่น่าจะโดน nerf แค่ skill หนึ่งกลับไปเป็นเหมือนเดิม ชอ เอ้ยมันบวกว่ะมันบวกว่ะ หมูเกน
อ๋อ อะไร
แตกแล้วก็ถอย อือหือ แตกครับผม
เนี่ยผมซับไปตั้งยี่สิบหกตัวแล้ว
โอ้โหแรงจัด โอ้โห วาร์ป
โตโร่ทับไปยี่สิบหกตัว
โอ้โหวาร์ปคู่กันเลยครับยูจิกับอาจารย์ โหดจริงๆครับตานี้แล้วก็แน่นอนครับผมโกโจคนนี้ก็ต้อง เอ็ม วี พี อยู่แล้ว
โอ้โหได้
เอ้า
นี่ฮะสิบหกศูนย์สิบ เอ็ม วี พี สิบห้าจุดสามดู damage ดิสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อื้อหือโอ้โห ยังโหดเลยครับนั่นนอน